พิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องมือสื่อสารอย่างมือถือแบตเตอรี่
เรียนท่านคณะผู้บริหารหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะผู้บริหารบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่กิจกรรมโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club ประจำปี 2567 ตามโครงการ เยาวชนไทยใส่ใจ e-waste ในวันนี้ค่ะ ดิฉันค่ะแก้วปุ๋มเพียงพิงคุ้มภัยเพื่อนรับหน้าที่พิธีกรนะคะดูแลทุกท่านในวันนี้ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะได้จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนไทยนะคะทั่วทั้งพื้นที่ในภาคกลางตอนล่างของเรานะคะได้ตระหนักถึงปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งวันนี้น้องๆทุกท่านจะได้รับความรู้ในเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้าง มีโทษอย่างไร และเราควรจะป้องกันอย่างไรบ้างนะคะเพื่อป้องกันภัยคุกคามทางด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆ พร้อมทั้งขับเคลื่อนสังคมนะคะสู่ขยะที่สังคมที่ไร้ขยะนั่นเองค่ะ ที่หนึ่งแน่นอนเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากโรงเรียนวันนี้เราจะได้ รับข้อมูลในช่วงเช้านะคะในวันนี้สำหรับผู้ที่ชนะในการถ่ายทำคลิปวิดีโอ 8,000 บาทนะคะพร้อมด้วยใบประกาศเกียรติบัตรและรางวัลรับศักยภาพกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะจะขอบริหารการตลาดและลูกค้าสำคัญ บริษัทโทรคมนาคมช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านสมโชคพงษ์ขวัญรองนายกงานครั้งนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
รองนายกเทศมนตรี นครนครปฐมผู้อำนวยการค้าสำคัญ กลุ่มขายและปฏิบัติการลูกค้า ภาคกลางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT หน่วยงานรัฐวิสาหกิจภายใต้สังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มีหน้าที่ ในการดำเนินการให้บริการด้านโทรคมนาคม ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ NT Mobile และบริการสารสนเทศอื่น ๆ ซึ่งนอกเหนือจากภารกิจดังกล่าวข้างต้นแล้ว ยังมีหน้าที่รับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมในนามของ NT ภายใต้โครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club สำหรับโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club ในปี 2567 นี้ NT ได้เล็งเห็นความสำคัญและมุ่งมั่นให้เยาวชนใส่ใจ แก้ไขปัญหา สิ่งแวดล้อม จึงได้จัดโครงการเพื่อสังคมภายใต้กิจกรรมเยาวชนไทยใส่ใจ e-waste เพื่อสร้างจิตสำนึก ด้านสิ่งแวดล้อม ผ่านการบริหารจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกวิธี อันจะนำไปสู่กระบวนการรีไซเคิลตามมาตรฐานสากล เพื่อยกระดับแก้ไขปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมสร้างภูมิคุ้มกันด้านไซเบอร์ เสริมทักษะพลเมืองดิจิทัล และขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่สังคมไร้ขยะ e-waste ในอนาคตอย่างยั่งยืน NT Youth Club ประจำปี 2567 ภายใต้กิจกรรมเยาวชนไทย
ผู้บริหาร ระดับ โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ หรือ NT นะครับ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับท่านผู้บริหาร แล้วก็ผู้เข้าร่วม อบรมในวันนี้ทุกท่านครับวันนี้ผมสมโชค พงษ์ขวัญนะครับ รองนายกเทศมนตรีนครนครปฐมนะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากท่านเสริน จันทร์พิจิตรนายกเทศมนตรีนครนครปฐมให้มาเป็นประธาน เปิดโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club ประจำปี 2567 ก็พังแล้ว นะครับก็จะเห็นว่าคุณภาพ ของอิเล็กทรอนิกส์คุณภาพของหลอดไฟอย่างเงี้ยก็น้อยลงก็ทำให้ขยะมากขึ้น นะแต่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายแหละ สมัยก่อนทีวีตู้ขยะสีแดงเนี่ยจะเป็นขยะติด สีเขียวคือขยะ ทำกิจกรรมนี้คืออย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับเพราะผม
การดีๆแบบนี้ของ NT นะคะ เราจะมีทั้ง ขอกดไลค์กับบ้านขึ้นนะคะ โครงการดีๆแบบนี้ของ NT ของเรา สวยงามมากค่ะ